นกลูกนะ มา เก่ง อ่ะลูกหมา ลูกหมา เออ เออ <laughs> เก่งมาก เก่งจัง อ่ะไปหาพี่มิ
หนูเหนื่อยอ่ะ
อ่ะนอนหงายนอนหงายถ้าเหนื่อยต้องนอนหงายเออปลาดาวอ่ะไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวทำให้ อย่างนี้อ่ะปลาดาว เออแอนตัวขึ้น เย็นแอนตัวขึ้นดิเอ็นนอนเด้งตัวขึ้นอ่ะ
ไปเลย
ยังมาพา
น้ำมันเข้าจมูกด้วยอ่ะ
เบะแอนตัวขึ้นหายใจเข้า หายใจออก
แป๊บนึงนะ อยาก
สนุกไหม
อ่ะ
สนุกอ่ะ
เอาไปเดี๋ยวแม่ขึ้นไป
ดำน้ำได้นานเลยอ่ะ
เอา
ก็นานดีมันหายใจได้ตลอดเวลา
เก่งจังอ่ะแล้วก็ไม่ต้องขึ้นไป
เด็ก
บิดตัวกลับมาลูกมาหาแม่
ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีแรง
โอเคอ่ะมา ภูผาใหญ่กล้า
หนูกลัว
ดังสายน้ำช่ำเย็น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ